พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้รถ isuzu d-max เกียร์ธรรมดามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย เป็นรุ่นกระจกมือหมุนนะครับ รุ่น SL นะครับผมรถเดิมๆบางๆไม่เคยทำสีเลย รถได้เดิมได้บางนะครับผมเป็นตัวธรรมดานะครับคันนี้เราเปิดอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับผม 119,000 บาท คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับไม่ใช่ power นะ รถเดิมไม่น้อยนะครับเจ้าของ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีหลังคามาด้วยนะครับแต่ว่ารถได้เดิมบาง สวยครับผม ราคา 119,000 บาท คันนี้ภาษีขาดนะครับภาษีขาดแต่ว่าเราต่อให้ด้วยนะครับภาษีพรบต่อให้ใหม่ครบนะครับผม ราคานี้รวมโอนให้ด้วยนะครับผม 119,000 บาทรวมโอนรวมต่อภาษี ดูยางครับดอกลึกๆหนาๆใครหารถสภาพนี้ไปใช้งานลองพิจารณาดูนะครับนี่ รถเดิมนะครับไม่เคยทำสีเลย สวยงามมาก แม็กไลเนอร์ไม่มีนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีนะ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับตัวนี้ นี่ด้านท้ายนะครับสีสันสวยนะครับผมด้านท้าย ด้านหน้าก็สีแลกเกอร์ลอกนิดหน่อยนะครับนี่ ไม่ชอบหลังคาก็ถอดออกนะครับผมนี่ รถได้เดิมบางจริงๆคันนี้ เปิดเลยเนี่ยเดิมๆบางๆนะครับเนี่ย รถไม่เคยทำสีนะครับ คันนี้บอกก่อน คัดซีสวยกิ๊บเลยนี่ครับผมคัดซี สวยงามมากคัดซี ภาษีขาด3 ปีนะครับคันนี้แต่ยังไม่ต้องจดใหม่นะครับแต่เราต่อให้นะครับเราต่อภาษีให้ใหม่นะราคานี้ พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม เราจัดการให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับผม พร้อมโอนพร้อมต่อภาษีให้นะครับผมราคานี้ 119,000 บาท ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางยังใช้ได้นะครับผม นี่ไฟข้าวหลามตัดนะครับรุ่นนี้ เนี่ยเดิมๆเนี่ยบางๆนะครับเนี่ยฟังเสียงเคาะ รถไม่มีชนนะครับไม่มีชนหน้าหลังเดิมสวยงาม ไฟนงไฟหน้าเดิมนะครับผมนี่กระจังหน้าเดิมๆหมดเลย รถแกจอดนะครับแกไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้ สภาพก็เลยเดิมบางประมาณนี้เนี่ยครับสีแลกเกอร์ลอกเนี่ย ครับแลกเกอร์ลอก ฝากระโปรงแลกเกอร์ลอกนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูภายในนะครับสติกเกอร์ SL ยังอยู่นะครับผม นี่ครับผม คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย คอนโซล ต่างๆสวยงามนะครับนี่ไม่มีแตกนะครับผม นี่สวยนะครับ ช่องแอร์สวยนะครับนี่ กระปุกเกียร์เดิมๆนะครับ ที่เปิดแอร์ปุ่มต่างๆอยู่ครบนะครับวิทยุมีให้นะครับ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม ที่เปิด เก็บของก็ล็อกได้นะครับผมนี่ เบาะเดิมโรงงานเลยนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับนี่เนียนๆสวยๆเลย มีขาดนิดนึงนะครับมีแตกมีขาดนะแต่เดิมนะครับผมนี่ รถเดิมๆไม่เคยทำอะไรเลยคันนี้ ดูเบาะแคปนะครับ นี่เบาะแคปเดิมๆเลยนะครับ แผ่นข้างสวยงาม หลังคาสวยนะครับเนี่ย โอ้ คันนี้เดิมจริงๆครับท่านผู้ชม เนี่ยดูเบาะหลังไม่มีขาดนะครับนี่ ใครหารถแบบนี้ใช้งานจัดไปครับผมราคาเบาๆ 119,000 บาท พร้อมโอนต่อภาษีพรบให้ครบทุกอย่าง จบที่เราเบาที่สุด นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ สวยๆเลยนี่ น็อตไม่มีขยับนะครับผม พวงมาลัยก็เดิมๆนะครับเนี่ยพวงมาลัยเดิมๆนะ ขอชมเลขไมล์ เลขไมล์ 160,000 โลนะครับผมนี่คันนี้เลขไมล์ 160,000นะครับ
นะครับบางมือก็บ่มี
เนี่ยวิทยุฟังได้นะครับผมเนี่ย
ขอเพลงเข้ามา ยาวเหยียดนะครับมื้อนี้พ่อสิได้อีกอยู่จัก2เพลงนะครับซึ่งมีเพลงคิดข้างว่าท่านได้เปิดอยู่
พูด
2เพลงเช่นกันของฝากจากคนหลายใจนะครับ
นี่ ใช้ได้นะครับผม นี่ ฝั่งโน้นเบาะก็สวยงามนะครับไม่มีขาดเลย นี่ โอ้หลังคาสวยนะครับนี่คันนี้ไม่ได้เอามาไม่ได้ชง ไม่ได้ล้างหลังคานะครับนี่เดิมๆเลย เบาะเดิมๆเลย นี่มาดูตะเข็บกระบะเดิมๆนะครับนี่ เนี่ยฟังเสียง โอ้โหเดิมจริงๆดูคัสซีดูคัสซี นี่เป็นไงครับผมท่านผู้ชมคัสซีเดิมๆสวยๆกิ๊บๆเดิมโรงงานเลย ยางดอกลึกๆครับผม สติกเกอร์เดิม D-Max ยังอยู่นะครับ นี่ ตัวนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับผมนี่ ก็มีการบรรทุกของบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนี่ นี่นะครับ นี่ของเดิมทุกอย่างนะครับผม นี่ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ นี่ดูท้ายหมุดท้ายยังเดิมๆอยู่เลย เนี่ย สวยงาม ปิด นี่ปิดได้ปกตินะครับ ปิดเปิดได้ปกตินะครับ ใครไม่ชอบหลังคาก็ถอดออกนะครับผม เดิมบางนะครับฝาท้ายก็เดิมๆนะ เดี๋ยวดูเปิดประตูฝั่งนี้ มือเปิดไม่มีหักนะครับเนี่ยมือเปิด เนี่ยไม่มีหักนะเนี่ย ประตูปิดนิ่มนะ นี่ครับประตูปิดนิ่มนะครับเนี่ย นี่ครับเบาะสวยงามเดิมๆโรงงาน นี่ดูช้าๆนะครับเนี่ยเบาะสวยนะ เบาะข้างคนขับแทบไม่มีรอยนั่งเลยนะครับท่านผู้ชม เดิมๆสวยๆเลยดู แทบไม่มีรอยคนนั่งนะครับนี่ โอ้สวยๆเบาะพับได้ปกตินะครับเนี่ยเลื่อนได้พับได้ปกตินะ เนี่ยเลื่อนได้พับได้ปกติ นี่ครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน เดิมๆสวยๆ โอ้โหราคานี้ คุ้มๆครับผม 119,000 บาท พร้อมโอนต่อภาษีพรบให้ครบจบทุกอย่าง ช่องแอร์ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ เก็บของก็ล็อกได้ปกตินะครับนี่นะ นี่ ดูพื้นนะครับนี่พื้นเดิมๆนี่เดิมๆโรงงานเลย โอ้ สวยสวย แผงประตูก็เดิมๆนะครับผม นี่แผงเดิมๆกระจกมือหมุนนะครับกระจกมือหมุนนะ กระจกมือหมุนได้ปกตินะครับ นี่ กระจกขึ้นลงได้ปกตินะ มือเปิดด้านในไม่มีหักนะครับเนี่ยนี่นะ มือจับสวยนะครับนี่ช่องเก็บของไม่มีแตกนะครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับผม ว่าจะสวยสมราคาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนมาดูน็อตฝากระโปรงกันก่อนนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่มีขยับนะ เห็นไหมครับนี่น็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะจ๊ะ นี่ สติกเกอร์เดิมๆนะครับนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานนะเนี่ย นี่ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆนะครับผมท่านผู้ชม เรามีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ ใครที่หารถไปใช้งาน เอาแบบยาวๆ รถปีใหม่ๆจัดไปครับผม 119,000 พร้อมโอน นี่ดูคานหน้าเดิมๆดูเพจเดิมไม่เคยแกะเลยนะครับ หมุดดำยังอยู่เลยเนี่ย หมุดดำยังอยู่ นี่เดิม นี่ครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับเนี่ย น็อตไม่เคยแกะนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม ซอกซุ้มเดิมนะครับ คันนี้ไม่มีพวงมาลัย power นะครับ ออกมาจากโรงงานก็ไม่มีนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับผม นี่ฝาครอบเครื่องยังอยู่ครบนะครับ หม้อนงหม้อน้ำสวยงามนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมนี่เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับนิ่มๆนะครับผม นิ่มๆเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผม เครื่องนิ่มๆแห้งๆเลย นี่ดูน้ำนะครับน้ำวนดีนะครับน้ำนิ่งๆนะครับผม ระบบไดชาร์จคอมแอร์ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับผมซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับไดชาร์จทำงานปกตินะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่ก็ยังดีอยู่นะ เสียงเครื่องเงียบมาก กระจังหน้าเดิมโรงงานนะเนี่ย กระจังหน้าเดิมโรงงานเลย น็อตเดิมๆ ดู รุ่นนี้มีไอนิดนึงนะครับมีนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริง เสียงเครื่องเงียบมาก ปิดเลย เดี๋ยวหมุนล้อหน่อย เปิดไฟนงไฟหน้าไฟท้ายไฟกระพริบเลย หมุนล้อไปทางโน้นเลยหมุนไปทางโน้นก่อน แมนหมุนไปเลย ให้ชมคัสซีนะ นี่ครับผมคัสซี ดู คัสซีเหมือนตอนออกจากโรงงานเลย สวยๆกิ๊บๆนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม รถคันนี้เดิมจริงๆครับผมโอ้ใครได้ไปนี่โชคดีเลยคันนี้บอกเลย ดูโช้คดูอะไรยังไม่เสียนะครับยังไม่ต้องซ่อมนะเนี่ยช่วงลงช่วงล่างรถขับดีนะครับผมบอกก่อน ซุ้มล้อต่างๆก็สวยงามนะของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับผม นี่ล้อกระทะก็เดิมๆโรงงานนะนี่โลโก้อีซูยังอยู่เห็นไหม เห็นไหมครับโลโก้อีซูนะยังอยู่ครบเนี่ย เห็นไหมครับ สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป รถแบบนี้หายากนะครับผมท่านผู้ชม หมุนกลับมาสุดฝั่งนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูคัสซีฝั่งโน้น หมุนกลับมาฝั่งนี้ หมุนล้อกลับมาฝั่งนี้ นี่ครับผมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะให้ดูกันจะฝั่งขวานะครับผมนี่ โอ้คัสซีสวยกิ๊บเลย นี่ โอ้แน่นอนจริงๆคันนี้ คันนี้จดทะเบียนปี 07 นะครับผม นี่เดิมๆสวยๆกิ๊บๆไม่มีผุนะครับผม รถไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนรับประกันแน่นอนครับผม เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับ รถคันนี้เอาเข้าตรวจขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม หมุนกลับคืนเลย นี่ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับผม เสียอย่างเดียวเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่เอาไปซื้อติดตั้งได้ครับนี่ สีเดิมนะครับมีซีดๆบางๆนะเนี่ยสีเดิมมีซีดๆบางๆนะครับผม กระจกเดิมนะครับผมเนี่ยกระจกไม่มีแตกร้าวนะครับเนี่ย ปิดเลยฝากระโปรง นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยโอ้ ดูสติกเกอร์ยังอยู่ครบเลย เดิมบางจริงๆคันนี้โอ้โหใครได้ไปโชคดี เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ D-Max นี่ไฟนงไฟหน้าติดหมดนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวไฟหน้าขัดให้ใหม่สวยแน่นอน นี่ครับผม นี่ไฟหน้าไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟเลี้ยวมุมติดนะครับนี่ ดูด้านหลังกันนะครับผม หลังคาไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับนี่ ไฟทงไฟท้ายสวยไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ นี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ราคา 119,000 บาทคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้ม ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม ชมคลิปลองพิจารณาดูนะครับผม ใครที่หารถใช้งาน เดี๋ยวนะครับมืดนิดนึง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่เรา ลงไว้ ที่หน้าจอได้เลยนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับพิกัด GPS ใน Google พิมพ์พ่อบุตรรถบ้านเจอเลยครับผม ร้านเรารับซื้อรถยนต์มือสองที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกชนิดด้วยนะครับ และเรายังรับเปลี่ยนเทิร์นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกชนิดด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามและการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ